รู้สึกว่าหน้ายกกระชับนะคะ แก้มเริ่มหายไปแล้วนะคะ แล้วก็กรอบหน้าเนี่ยเห็นชัดขึ้นเลย ชอบมากๆเลยค่ะ
คุณหมอจะวิเคราะห์ไปตามเคสเลยว่าหน้าอย่างหวานควรต้องฉีดตรงนี้ยังไง ตรงนี้ยังไง มุมไหนที่จะทำให้เราดูสวย รู้สึกว่าช่วงนี้แบบว่าหน้ามันจะมีความกลมๆอยากจะให้หน้าของเราเนี่ยนะคะ มันมีความยกกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะก็ปัญหาของเปาหลักๆก็คือคนมีแก้มใช่ไหมคะแล้วก็มีความรู้สึกว่ายิ่งเราอายุเพิ่มขึ้นนะคะเวลาส่องกระจกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเริ่มหย่อนคล้อยเราก็ต้องแบบรีบมาดูแลตัวเองเวลาเข้ากล้องก็เริ่มเห็นได้ชัดนะคะซึ่งมันก็เป็นปัญหาที่ถ้าเกิดแก้ในตอนนี้มันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ
คุณหมอแนะนำตัว Smart Lift นะคะ แล้วก็ทำ Botox ในแบบ 3D ให้กับหวาน คุณหมอจะวิเคราะห์ไปตามเคสเลยว่าหน้าอย่างหวาน ควรต้องฉีดตรงนี้ยังไง ตรงนี้ยังไง มุมไหนที่จะทำให้เราดูสวยไปค่ะ หลังจากนี้เดี๋ยวหวานจะได้หน้าสวยเป๊ะมากๆเลย
ก็มี Smart Lift Ultra Lift แล้วก็มี Botox ยกกระชับด้วยนะคะซึ่งคุณหมอก็แนะนำว่าของเปาเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันก็ยกไปแล้วนะคะทำ Triple Lift 3D ไปเนี่ยรับรองว่ามันกระชับขึ้นคูณ 3 ไปเลย แล้วมาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงคะ
ทำ2อย่างควบคู่กันเลยนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ ทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ หวานเริ่มจากการทำตัว Ultra Lift ก่อนนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยก็กังวลมากเลย เพราะว่าเราไม่ได้แตะยาชา เราไม่ได้ฉีดยาชาใช่ไหมคะ ทุกคนก็จะกลัวว่าเราจะเจ็บ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เจ็บเลยนะคะ ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนแบบตืดๆตืดๆคือนิดนิดเดียวเลย
เปาทำ Triple Lift 3D ไปนะคะรู้สึกว่าหน้ายกกระชับนะคะแก้มเริ่มหายไปแล้วนะคะแล้วก็กรอบหน้าเนี่ยเห็นชัดขึ้นเลยชอบมากๆเลยค่ะ
สามารถสวยจบครบในไม่ถึง1ชั่วโมงได้นะคะ ถ้าคุณมาที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะ เข้ามาเลยที่แผนกผิวพรรณและความงาม มาปรึกษาได้เลยนะคะ และที่สำคัญคุณภาพคือดีมากๆ มาทำกันเยอะๆนะคะ
ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับแก้มเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณความงามแบบเบานะคะก็แนะนำเลยที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะแล้วก็มาปรึกษาคุณหมอได้ทุกเรื่องเลยนะคะที่นี่รับรองว่าทำให้ทุกคนมั่นใจมีความสวยแบบมั่นใจมากขึ้นค่ะ